สวัสดีครับ ส่องทนายพากินพาเที่ยวครับผม มื้อนี้ทนายกับพามานะครับ อำเภอหนองหานครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ว่าจะมาเที่ยว นะครับโบราณสถานนะครับบ้านเชียงนะครับ แต่ว่า มือนี่ วันจันทร์กับวันอังคารนะครับพิพิธภัณฑ์เพิ่นปิดนะครับ ทนายก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะครับของบ้านเชียงข่าวๆบางส่วนให้เบิ่ง นะครับ ตามคลิปที่แล้วนะครับผม หลังจากนี้ก็ทนายก็เดินทางมาวัด นะครับป่าสันติวนารามครับผม ก็ตั้งอยู่แถว อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี คือกันครับ จะพามาเบิงนะครับ โบสถ์นะครับ พระอุโบสถ ดอกบัวกลางน้ำนะครับ แห่งหนึ่งแห่งเดียวของประเทศไทยครับผม นี่ครับ นะครับ ที่ทนายแผ่นกล่องไปนะครับผม ให้เห็นนั่นคือ พระอุโบสถดอกบัวนะครับ กลางน้ำ แห่งแรกครับผม ก่อนสิเข้าไปพาไปเบิง พระอุโบสถดอกบัวครับผมทนายก็จะพา ถ่ายบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆวัดให้เบิงครับ สวยงามครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับนี่ครับ นี่ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับ นี่ต้นไม้ครับบรรยากาศรอบวัดสวยงามร่มรื่นครับ วัดมันกว้างกว้างใหญ่ครับอย่า ทนายสิครับรถมา ถึงบริเวณนี้ในวัดเพิ่นนี่โอ้ผ่านมาหลายโลครับ ทนายก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนขับเข้ามาครับ วันนี้ทนายกับมาผู้เดียวครับผม ที่เห็นนี่ก็เป็น อนุสรณ์ของพระอริย สังฆทาสภิกขุนะครับ อริยสังฆทาสภิกขุ พระครูพิสาร ธรรมพานีธรรมพาน ครับธรรมพานีครับ นี่ครับ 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 บรรยากาศภายในวัดเพิ่นครับ นี่ครับ บรรยากาศวัดเพิ่นสวยงามครับ ร่มรื่นครับ ใหญ่ครับผม วัดป่าสันติวนาราม หรือดงไร่นะครับ นี่ครับ ประกาศการมรณภาพ พระครูพิสารธรรมภานีนะครับ อริยสังฆทาสภิกขุครับผม อากาศบ่ายๆ ครับ อากาศร้อนนะครับผม แดดร้อน ก็มีประชาชนมาแต่ว่าบ่ค่อยหลายครับ ช่วงนี้ครับ คนเบาบางจักหน่อยครับ อากาศร้อนครับช่วงนี้ ห้องน้ำเพิ่นก็หลายๆ ครับ หลายจุดหลายหม่องหลายบ่อนครับ นู่นครับ ครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ อีกมุมหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่ง บรรยากาศของอนุสรณ์ของหลวงพ่อนะครับ เพิ่นครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นคล้ายๆ หีบศพโลงศพอยู่ข้างหน้านะครับ อนุสรณ์ครับผม ได้ครับ ได้ครับ ทานเลยครับ <laughs> นี่ครับ ครับ จุดรับบริจาคเพิ่นก็บ่มีพระ บ่มีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวก เพราะว่าคนบ่ค่อยหลายครับช่วงนี้ครับ ร้อนครับ บรรยากาศสวยงามครับ เงียบสงบครับ แต่ว่าความใหญ่ของเพิ่นนี่ครับ โอ้ย กว้างใหญ่ไพศาลครับ ทางเข้ามาเพิ่นดีๆ ครับ ทางเพิ่นเนี่ย ถนนเรียบครับ ลาดยางอย่างดีครับ นี่ครับฮอดแล้วอุโบสถ ดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนารามนะครับ วัดป่าสันติวนาราม ครับผม เดี๋ยวพากันขับไปเบิ่งเนาะข้างหน้าด้านใน ไปเที่ยวชม นี่ครับพญานาคครับ ข้างในกันมา ธุระแถวหนองคาย แถวอุดรเนาะ ก็เลย ถือโอกาสมาเที่ยวมาถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องนะครับ ญาติธรรม นะครับ พี่น้องครับเบื้องน้ำครับ นี่ครับ พระอุโบสถกลางน้ำครับผม นี่ครับ โอ้สวยงามร่มรื่นดีเงียบสงบครับ นี่ด้านหน้า ครับผม นี่ครับ พระอุโบสถกลางน้ำนะครับ วัดป่าสันติวนารามนะครับหรือดงไร่นะครับ อำเภอหนองหานจังหวัดสกลนครครับไก่สวยงามครับ แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย นะครับผม นะครับ จะเห็นนี่เป็นลูกนิมิตนะครับ เห็นบ่ครับ ลูกนิมิตนะครับฝังโดยรอบ นี่ครับ ด้านนี้ก็มีครับ สวยงามครับกลางแม่น้ำเลยครับกลางน้อง กี่อากาศ ห่อนแห้งครับ น่าเลยครับมาเลย อันนี้เป็นใน พระอุโบสถกลางน้ำมาเด้อครับผม มาครับมาข้างในนี่เย็นสบายครับ เกินนอกมาหันนี่บายเนาะแดด นี่ครับ บรรยากาศ โอ้โห สวยงามครับเพิ่นเฮ็ดนะครับ ผนังเพดานนะครับ สวยงามครับ เป็นสีสัน โอ้โห สาธุนะครับ ผนังก็จะเป็นภาพพุทธประวัตินะครับ เข้ามาในนี้เสียงกล้องครับผม เสียงกล้องนะครับ เสียงสะท้อนนะครับผม นี่ครับพระประธานเด้อครับ สวยงามครับ เดี๋ยวทนายก็สิกราบนมัสการนะครับ บูชานะครับ พระเนาะ ประธานนะครับ หลวงพ่อที่เพิ่นอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ครับผม ครับผม กี้นี้ทนายก็ได้กราบสักการะบูชาเนาะ กล่าวบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ประดิษฐ์อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมทำบุญนำเพิ่นนะครับ เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ครับ ทำบุญถวายปัจจัยนะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นนี่โกฏนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับผม นี่ครับด้านใน พระอุโบสถครับผม เป็นไปแบบเรียบง่ายครับผม น่าจะเป็นวัดป่ามันก็แบบเรียบง่าย ครับแต่ว่าสวยงามครับ นี่ครับ บริเวณ สระ นะครับภายในวัดนี่ก็ รอบพระอุโบสถครับ ที่นั่นก็เป็น องค์พญานาคนะครับ เป็นวัดทั้งหมดครับ วัดกว้างใหญ่ครับ นี่ครับ วัดมันเงียบสงบครับ เงียบ สงบมีเสียงนกเสียงไก่ เสียงไก่ขัน แล้วก็เสียงปลา ในน้ำบ่อนครับ ปลาใหญ่ ยินเสียงตามตามตาม ไก่ก็ แมลงไก่ก็ขันนะครับ ประชาชนก็มาเรื่อยๆครับ ก็มีมากอยู่ครับ แต่ว่าก็เงียบนิดหน่อยครับ ครับผมทนายครับ พามาเบิ่ง รอบๆวัดอีกนะครับ ริมหนองน้ำนะครับ นี่ครับ ริมตลิ่งริมหนองน้ำครับเพิ่นก็สิมี จัดสวนไว้ครับ สวยงามครับผม นี่ครับเป็นจุดให้อาหารปลา ต้นตะเคียนทอง400 ปี ให้อาหารกวาง มีกวางพร้อมมีวัวบุญรอด นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์สาธิต ครับยายมีอะไรพร้อม ให้อาหารกวางพร้อม <laughs> ต้นตะเคียน ครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ ริมสระน้ำเพิ่นก็สิ มีรูปปั้นเนาะ เสือหมูป่านะครับ แล้วก็ มีแพนด้าก็มี นี่ครับ นะครับบรรยากาศสวยงามร่มรื่นครับผม นี่ก็น่าจะต้นศรีมหาโพธิ์อีกแล้วนี่ครับ เนี่ย จัดไว้ สวยงามครับ นี่ครับจุดนี้สวยงามครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานะครับ บรรยากาศสวยงามครับ อากาศร้อนจักหน่อยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ทนายก็ขอปิดคลิปไปแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ